XRING ชิปเซ็ตสมาร์ทโฟนตัวแรกจากทาง Xiaomi เป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นข่าวลือกันมายาวนานมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในที่สุดเนี่ยทาง Xiaomi เขาก็ได้มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าได้ผลิตชิปสมาร์ทโฟนนะคะ ที่พัฒนาด้วยตัวเองออกมาได้เป็นครั้งแรกเลย ได้ให้ชื่อนะว่า XRING ศูนย์หนึ่ง ค่ะ พร้อมกับมีการยืนยันนะคะ ว่าจะเปิดตัวแบบเต็มที่เนี่ยปลายเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะสำหรับผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ ซี อี โอ จากทาง Xiaomi นะคะ เขาก็ได้มีการออกมาประกาศข่าวนี้ด้วยตัวเองเลย ผ่านทางเว็บไซต์ของจีนก็คือเว็บเว่ยป๋อนะคะ ของส่วนตัวของเขาเอง ว่าตัวของ XRING ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ถือเป็นชิปสมาร์ทโฟนนะคะ ที่ทาง Xiaomi เนี่ยใช้เวลาพัฒนามามากกว่า สิบ ปี แล้วก็จะเปิดตัวนะคะ โดยที่เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนรายที่ สี่ ของโลกนะคะ ที่สามารถผลิตชิปเซตนะคะ พัฒนาชิปเซตในรูปแบบของ เอส โอ ซี ใช้เองได้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่านับในจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายที่ สอง ของจีนเลยนะคะ ตัวชิปเซตนะคะ ที่เป็นตัวของ XRING ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมการผลิตนะคะ ที่เป็นรูปแบบ สี่ นาโนเมตรค่ะ โดยนะคะตัวนี้เนี่ยคาดว่าจะใช้สถาปัตยกรรม ซี พี ยู แบบ แปด core นะคะ โดยจะแบ่งเป็นรูปแบบ หนึ่ง สาม สี่ ดังนี้เลย ตัวแรกนะคะจะเป็น core แรงพิเศษนะคะ จะใช้เป็นตัวของ Cortex เอ็กซ์ เก้าสองห้า นะคะ ที่จะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะคะ ส่วนอีก สาม core เนี่ยจะเป็น Cortex เอ เจ็ดสองห้า ค่ะ ที่จะให้ความเร็วอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ และสุดท้ายอีก สี่ core นะคะ จะเป็น core ประหยัดพลังงานค่ะ ที่ใช้เป็นตัวของ Cortex เอ ห้าสองศูนย์ นะคะ ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะคะ ส่วนในด้านของกราฟิกเนี่ย ก็จะใช้เป็นตัวของ จี พี ยู นะคะ ที่มาจากตัวของ Imagination Technologies นะคะ โดยที่รุ่นที่ใช้เนี่ยจะเป็น ไอ เอ็ม จี ดี เอ็กซ์ ที เจ็ดสอง ค่ะ ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ ซึ่งตามรายงานข่าวเนี่ยเขาก็ออกบอกว่าสามารถนะคะให้ประสิทธิภาพเนี่ยที่เหนือกว่าตัวของ Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ ด้วย คุ้นๆชื่อกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวของ จี พี ยู ที่ใช้กันในตัวของ Snapdragon แปด Gen สอง นั่นเอง ถึงแม้ว่าตัวของ XRING ศูนย์หนึ่ง เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเทียบเท่ากันกับตัวของ Snapdragon แปด Elite นะคะ หรือว่าไม่ได้แรงเทียบเท่ากันกับตัวของ Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ รุ่นล่าสุดก็ตาม แต่ก็อยู่ในระดับนะคะที่ใกล้เคียงกับชิปเซ็ตเรือธงของปีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ จุดที่สำคัญนะคะก็คือการที่ Xiaomi เนี่ยเขาสามารถควบคุมนะคะทั้งในตัวของฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ได้ดีขึ้นค่ะ ลดการพึ่งพานะคะการใช้งานชิปของทาง Qualcomm เองหรือว่าทาง MediaTek เองด้วยนะคะ ซึ่งก็จะไม่เหมือนกับในอดีตแล้วค่ะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางเดียวนะคะ เป็น system เดียวกันกับทางที่หัวเว่ยแล้วก็ Google แล้วก็ Samsung นะคะกำลังใช้อยู่แล้วก็พัฒนาอยู่ในตอนนี้ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครนะคะอยากเห็นประสิทธิภาพและการใช้งานนะคะ ตัวชิปเซ็ตที่เป็น XRING ศูนย์หนึ่ง เนี่ยอาจจะได้เห็นการเปิดตัวนะคะ ตัวชิปเซ็ตตัวนี้ใช้งานคู่กันกับสมาร์ทโฟนที่เป็นรุ่นของ Xiaomi สิบห้า เอส ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ